สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในเขตฉนวนกาซาต่อเป้าหมายหลายแห่งซึ่งเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มฮามาสโดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังระบบป้องกันไอเอิร์นโดมของ IDF สามารถที่จะสกัดการโจมตีของจรวดหลายลูกซึ่งมีการยิงข้ามพรมแดนออกมาจากในส่วนของฉนวนกาซา ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลประกาศตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันและในระดับสูงสุดต่อเหตุการณ์รุนแรงระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นกับชาวอิสราเอลในนครศักดิ์สิทธิ์และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นคือการกราดยิงที่สุเหร่ายิวในเขตชานเมืองของเยรูซาเล็มส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อย7รายด้วยกัน อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลได้ปฏิบัติการที่ค่ายผู้ลี้ภัยของชาวปาเลสไตน์ในเมืองเจนินของเขตเวสต์แบงก์และวิสามัญผู้ต้องสงสัยเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายอย่างน้อย10รายด้วยกันจนถึงตอนนี้ยังไม่มีบุคคลกลุ่มใดออกมาแสดงตัวว่ามีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กราดยิงที่สุเหร่ายิวหรือไม่แต่กลุ่มฮามาสออกแถลงการว่าเหตุการณ์การกราดยิงที่สุเหร่ายิวในเมืองเยรูซาเล็มนั้นคือการตอบสนองต่ออาชญากรรมที่อิสราเอลก่อขึ้นในเมืองเจนินของเขตเวสต์แบงก์ นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อิสราเอลนั้นส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วมากกว่า 30 รายรวมทั้งพลเรือนและสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ ทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้กล่าวระหว่างเยือนอิสราเอลและเขตเวสต์แบงก์ในสัปดาห์นี้ว่าสถานการณ์ความรุนแรงระลอกใหม่เกิดขึ้นในนครเยรูซาเล็มและเขตเวสต์แบงก์นั้นเป็นความรับผิดชอบของทุกฝ่ายที่ต้องร่วมกันดับไฟรัฐบาลสหรัฐนั้นขอประณามเหตุรุนแรงทั้งหมดในระดับสูงสุดพร้อมทั้งขอให้ทุกภาคส่วนถอยห่างจากการใช้กำลังตอบโต้ซึ่งกันและกันนอกจากนั้นแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นยังยืนยันนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับยังคงที่จะสนับสนุนเรื่องของแนวทางของการ ดำเนินการนะครับในเรื่องของสองรัฐบนพื้นที่ดังกล่าวนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาช่วงหลังมานั้นก็พยายามที่จะ ไกล่เกลี่ยระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์นั้นให้กลับมาคืนดีกันและก็ไม่ก่อเหตุความรุนแรงซึ่งล่าสุดแอนโทนีบลิงเคนนั้นเดินทางไปเยือนปาเลสไตน์ก็มีการให้การช่วยเหลือผ่านทางด้านสหประชาชาตินะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆเกือบ 2,000 ล้านบาทบอกว่าให้ปาเลสไตน์นั้นนำเงินเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะเรื่องของการโทรคมนาคมนะครับการสื่อสารซึ่งไปติดตั้งระบบ 4G ภายในประเทศนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับว่าฝากฝั่งของอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่ได้ฟังสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ร้องขอเอาไว้ว่าให้ถอยห่างจากความรุนแรงทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยครับพวกเขายังคงเปิดศึกกับทางด้านปาเลสไตน์อย่างต่อเนื่องสำหรับอิสราเอลแล้วก็คราวนี้เนี่ยนะครับก็มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารเข้าถล่มฐานที่มั่นอีกครั้งหนึ่งในฉนวนกาซาซึ่งก็คาดว่าเป็นพื้นที่ของกลุ่มฮามาสที่ได้ใช้พื้นที่ของฉนวนกาซานั้นเนี่ยเป็นฐานที่มั่นมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ